สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะ โครงการพหุปัญญาพาสุข ซึ่งเป็นโครงการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับพหุปัญญา รวมถึงแนวทางในการพัฒนาพหุปัญญาให้กับเด็กและเยาวชนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับปัญญาด้านการเข้าใจความหมายของชีวิตนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะเรียกว่าปัญญาด้านการใคร่ครวญนะคะ หรือบางทีอาจจะเรียกว่าปัญญาด้านการใฝ่หาแก่นสารของชีวิตนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าปัญญาด้านการเข้าใจความหมายของชีวิตนั้น มีความสำคัญต่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนอย่างไร ไปชมกันค่ะ
เด็กที่มีปัญญาด้านการเข้าใจความหมายของชีวิต มักจะแสดงพฤติกรรมดังนี้ ชอบตั้งคำถามเชิงลึก เช่น คนเราเกิดมาทำไม ทำไมบางคนรวยบางคนจน หรือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งใดถูกหรือผิด มักคิดใคร่ครวญเรื่องต่างๆรอบตัว เช่น เมื่อมองท้องฟ้าแล้วถามว่าจักรวาลมีที่สิ้นสุดหรือไม่ มีความสนใจเรื่องที่เป็นนามธรรม ความผิดถูกชั่วดี ความยุติธรรม ทำให้เห็นอกเห็นใจผู้อื่น โดยเฉพาะคนที่เจอปัญหา เช่น สัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง หรือคนไร้บ้าน สนใจในเรื่องของความเชื่อ ศาสนา แม้ตนเองจะยังไม่เข้าใจลึกซึ้ง แต่แสดงความสนใจจากใจจริง มักใช้เวลาคิดทบทวนชีวิต หรือพูดคุยเรื่องที่ลึกซึ้งกับผู้ใหญ่ได้ แล้วปัญญาด้านนี้สำคัญต่อการพัฒนาเด็กอย่างไร แม้ปัญญาด้านการเข้าใจความหมายของชีวิตจะดูเป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง แต่ในความเป็นจริง เด็กทุกคนล้วนมีคำถามในใจอยู่เสมอ และการส่งเสริมให้เด็กได้ตั้งคำถาม ค้นหา คิดใคร่ครวญ เพื่อเข้าใจโลก มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาเด็กในหลายๆด้าน เช่น ช่วยให้เด็กเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้ง เด็กที่ได้รับการส่งเสริมด้านนี้ จะเรียนรู้ในการตั้งคำถามกับความรู้สึก ความคิดและประสบการณ์ของตัวเอง สิ่งเหล่านี้จะทำให้เด็กเกิดความมั่นคงทางอารมณ์ เข้าใจตนเอง และรู้วิธีดูแลจิตใจตัวเองได้ดี สร้างรากฐานการมีจิตใจที่อ่อนโยนและเห็นคุณค่าของผู้อื่น เมื่อเด็กเริ่มเข้าใจความหมายของชีวิตและธรรมชาติของโลก เขาจะมองเห็นความหลากหลาย ความทุกข์ ความไม่สมบูรณ์ในชีวิตของผู้อื่น และเรียนรู้ที่จะให้เกียรติ เห็นอกเห็นใจ และเคารพความแตกต่างโดยไม่ตัดสินผู้อื่น ช่วยให้เด็กมีแรงบันดาลใจและเป้าหมายในชีวิต เด็กที่คิดไตร่ตรองว่า ฉันอยากเป็นใคร หรือฉันอยากทำอะไรเพื่อคนอื่น หรือเพื่อโลกใบนี้ จะเติบโตเป็นคนที่มีแรงจูงใจจากภายใน ไม่หวั่นไหวตามกระแส มีแนวทางของตัวเอง และจะใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ส่งเสริมทักษะการคิดขั้นสูง และจินตนาการ การตั้งคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัว เช่น อะไรคือความดี หรือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งใดถูกหรือผิด เป็นการฝึกให้เด็กกล้าคิดวิเคราะห์ แยกแยะ และมองเห็นความหมายที่ลึกกว่ารูปธรรม ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการเรียนรู้ตลอดชีวิต เตรียมเด็กให้พร้อมต่อการเผชิญโลกแห่งความเป็นจริง เมื่อโตขึ้นเด็กย่อมเผชิญทั้งความสุข ความผิดหวัง และการเปลี่ยนแปลง หากเขาเคยมีโอกาสคิดทบทวน เรียนรู้จากความไม่แน่นอน และสามารถตั้งหลักด้วยตัวเองได้ตั้งแต่เด็ก เขาจะมีพลังภายในที่มั่นคงในการก้าวเดินต่อไปอย่างประสบความสำเร็จในอนาคต
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะว่าปัญญาด้านการเข้าใจความหมายของชีวิตนั้น มีความสำคัญต่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนมากๆนะคะ ซึ่งเราอาจจะเริ่มตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ โดยที่เราอาจจะไม่คาดหวังว่าเด็กจะต้องตอบคำถามได้ชัดเจน หรือว่าคิดหาคำตอบได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ โครงการพหุปัญญาพาสุข ได้นำเสนอกิจกรรมนะคะ ที่สามารถพัฒนาปัญญาด้านการเข้าใจความหมายของชีวิตเนี่ยอย่างเป็นนามธรรม คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่องพหุปัญญาพาสุขนะคะ และสำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ